ตอนนี้เราอยู่ลานสกียูซาว่าแล้วนะคะ หิมะตกทุกคนหิมะตก นี่
ความสูงด้วยว่ะ
เฮ้
ขอโทษใจ
ย
ฟ้าขอโทษจะไหนลูก
ไม่ถ่ายแม่ไม่ถ่ายวิดีโอให้เบล น้องเบลหันหน้ามาหน่อยลูก
อายุคือความสูง
ตื่นเต้นไหมคะตื่นเต้นไหมลุงตั้มตื่นเต้นไหม
ทำไม
ป้าบ้าตื่นเต้นไหมคะ
ฟ้ากลัวความ ฟ้ากลัวความสูง
ไม่ถ่ายไม่ตื่นเต้น
อุ้ยทำไมหนูหูอื้ออ่ะอุ้ยจะมา
วันนี้ วันนี้ วันนี้วันเด็กทุกคนกรี๊ดกราร์ดใหญ่เลย
ทำไมอ่ะ
เอาก็นี่ไงเราพาเที่ยวไง
อุ้ยของขวัญวันเด็กของหนูเหรอ
ใช
โอ้
่
ทำไงปุ๊บมันจะสว่างวะเนี่ย
อ้าไม่เอาไม่เอา
นั่นแหละมันต้องเช็ดมันต้องเช็ด
เอาไหมเอาไหมอุ้ยอู้เธอ
ไม่ข้างนอกไงข้างนอก โอ้ยสวยมาก
อุ้ยสวยอ่ะอุ้ยคือเห็นหน้าเจ้าของละ
โอ้ยสวยมากวันนี้หิมะตกหิมะยังตกหนักอยู่เลยอะ
โอ้ my god สวยมากสวยกว่านี้มีอีกไหม
เบลเอาแขนเสื้อเช็ด
บอ
เอา
ใช้มือเอา
ไม่ใช่ลงแล้วก็ขึ้น
เขาจะปล่อยเราตรงนี้เลยเหรอ โอ้ my god อุ้ยหนูไม่เคยเห็นตอนความสูง
ไม่มันจะมีหลายระดับค่ะมันยังไม่ถึงง่ายๆลุงตั้มมันต้องขึ้นไปบนนู่นน่ะเห็นความสูงไหม
มันไม่ชัดอะเก๋
โอ้นู่นนู่นขึ้นนู่นเนี่ย
เออมันจะต้องสูงขึ้นไปนี่เพราะตอนมันไม่ชันหรอกเพราะหิมะมันตกมันก็จะอีกบรรยากาศหนึ่งถุงไม้ถุงมืออย่าทำหายนะจ๊ะ
เก๋มากกับไอ้บาทเป็นสิบะ
บ่เห็นหิมะตก
เอาเหรอ
บ่บ่เต็มขนาดนี้ซ้ำ
หิมะมันจะเป็นเม็ดเล็ก
มันจะเป็นเหมือนนั่นน่ะ
ๆ ปุยปุย
แล้วอันเนี้ยอัน
เฮ้ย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 
<laughs> เนี่ยเราขึ้นไปข้างบนนู้นน่ะถึงจะถึง แบบว่าตื่นเต้นมากเลยอ่ะเหมือนเด็กแบบไปเล่นสวนสนุกแล้วก็วีดวาดกันอ่ะ
แล้วครับ
ถึงแล้
ถึงแล้ว แล้วก็ลงเหรอ
หิมะตกผ่านน้องเบลเรา
วแน่เดินไปขึ้นบนลานแล้วก็ออกไปข้างนอก
ดูดูต้องสัมผัสหิมะ ดูต้องลองกินฝั่งนี้หนาวอะฝั่งป้าไม่เยอะนะ
อ้าวมันจับหิมะมือเปล่า
เฮ้ย
ต้องรีบโดดลงนะจ๊ะที่รักไม่ต้อง
หิมะปะทะ
ใช่เหรอ
รีบหรอกแต่ว่าต้องโดดเนอะ
เข้าตึกแล้วโยเค
อ๋อเขาจะกันเราไว้
ตอนนี้เราอยู่ลานสกียูซาว่าแล้วนะคะ หิมะตกทุกคนหิมะตก นี่ โอ้ my god โอ้ my god หิมะตกหนักมากเดี๋ยวเราจะไปนั่งลิฟต์เพื่อขึ้นไปข้างบนกันค่ะ เดิน มาเร็วมาเข้าวิดีโอถ่ายวิดีโออัดกันไว้เบลเบล มาถ่ายวิดีโอเก็บไว้เดี๋ยวเราไปดูกันฮัลโหลแม่ถ่ายวิดีโอเก็บไว้เดี๋ยวไปดูกัน นี่นี่ทุกคนมาเข้ากล้องมาเข้ากล้องเราถ่ายวิดีโอเก็บไว้ไปดูกันฮัลโหล เปียกหมดแล้วเปียกหมดแล้วเดี๋ยวแม่ป้าเดี๋ยวไปเข้าร้านสลิปกันป้าป้าเข้าไปในอาคาร